ตอนนี้องค์หญิงทั้งสี่ทรงตั้งพระครรภ์แล้วเสด็จแม่
แม่แล้วพะยาค่ะเสด็จแม่
สะใภ้ของแม่ตั้งท้องแล้ว
แม่นเพคะเดชยา
แม่แล้วพะยาค่ะ
เป็นข่าวดีที่สุดเลย นี่ ต้องได้ลูกชายเท่านั้นนะ สะใภ้ทั้งสี่ของยา ต้องได้พระโอรสต่อไปในภายภาคหน้าเขาสิได้มาสืบบ้านคองเมืองต่อจากเสด็จปู่นะลูก
จุกแล้วลูกเอ้ย
แม่ละเพคะเดชยาม่อมชนะตรวจแล้วเป็นพระโอรสแน่นอนเพคะ
แม่แล้วพะยาค่ะเสด็จแม่
เฮ็ดทาใดลูกคือใดลูกสาว
โดดคืนสักพะยาค่ะเสด็จแม่
หลายทาเพคะ
พอลูกแล้วพ่อแม่เข้าพักแม่ดีใจ
ขอบพระคุณพะยาค่ะเสด็จแม่
จ้า
พระคุณแฟนไล่ลอน ดวงกระมวลนอแสนเสื่อน ความมักพอนิรันยืน ยังยัดยืนรับใส่บ่มีได้ว่าสิลืม เฉลิมพ้นแสนปราบปืม ยังคงเติมแต่ความหวังบ่เพพังในความหักย้อนห่วงนำหนอคนกู เปรียบคือโตมีหวังแล้วมีสาวแซวมาห้องใส่ ความหักเฮาหนอนี่ใด เฮาบ่ดอย สิคอยทา โอ้ย เมียพี่เอ๋ย
หม่อมฉันจะดูแลลูกเป็นอย่างดีเพคะเด็จพี่